ในดินแดนสามก๊กอันวุ่นวาย ขงเบ้งผู้ปราดเลื่องชื่อกำลังยืนอยู่บนเชิงเทินเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง ดวงตาคมคายของเขาจับจ้องไปที่ทุ่งกว้างเบื้องหน้า ซึ่งกองทัพอันเกรียงไกรของโจโฉกำลังเคลื่อนพลมาเช่นแม่น้ำถล่ม ครั้งนี้ข้าจะลวงศัตรูด้วยกลศึกเดิม แต่ไม่ซ้ำแบบ ขงเบ้งกระซิบกับตัวเอง ก่อนจะสั่งการให้ทหารเตรียมธนูหมื่นดอกไว้บนกำแพงเมือง เมื่อโจโฉนำทัพมายังหน้าเมือง ก็เห็นภาพที่คุ้นตา ขงเบ้งในชุดขาวนั่งดีดฝ้ายบนเชิงเทิน ทหารจำนวนน้อยยืนเรียงราย ราวกับรอการโจมตี <laughs> ขงเบ้งคิดจะใช้กลศึกเก่าอีกแล้ว โจโฉหัวเราะเยาะ คราวที่แล้วข้าพลาดเพราะกลธนูหมื่นดอก คราวนี้ข้าจะไม่หลงกล แต่ทว่าคราวนี้ขงเบ้งได้เตรียมการไว้ต่างจากเดิม แทนที่จะให้ทหารยิงธนูพร้อมกันเป็นระลอก เขาสั่งให้ยิงแบบสลับแนว สร้างจังหวะที่มิอาจคาดเดา ธนูแต่ละดอกถูกมัดเชื้อเพลิงไว้ปลายลูก เมื่อยิงออกไปจึงพล่างพราวราวกับดอกไม้ไฟในเทศกาลไหว้พระจันทร์ โจโฉสั่งทหารให้ยกโล่ขึ้นรับอย่างที่เตรียมไว้ แต่กลับพบว่าธนูนี้ไม่ใช่ธนูธรรมดา บางดอกเป็นธนูจริง บางดอกเป็นเพียงท่อนไม้ที่ติดไฟไว้ ทัพโจโฉวุ่นวายเสียขบวนขั้น ไม่รู้จะรับมืออย่างไร ในความโกลาหลนั้น ขงเบ้งได้ส่งกองล่อบุกเข้าโจมตีด้านหลังกองทัพโจโฉอย่างเงียบๆ พร้อมกับใช้สิ่งประดิษฐ์ใหม่ที่เขาคิดค้น อุปกรณ์ปล่อยหมอกควัน ที่ทำให้ทัพโจโฉสับสนยิ่งขึ้น กลศึกแม้จะดูคล้ายเดิม แต่แท้จริงแล้วเปลี่ยนแปลงไม่รู้จบ ขงเบ้งยิ้มละไมขณะเห็นกองทัพโจโฉต้องล่าถอยไปอย่างน่าเสียน้อยใจ บทเรียนในวันนี้สอนว่า ในสงครามและชีวิต แม้กลยุทธ์เดิมอาจดูคุ้นตา แต่ผู้ฉลาดย่อมรู้จักปรับเปลี่ยนเพื่อให้ได้ชัยชนะใหม่เสมอ